สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่าน ในโอกาสวันพระคริสตสมภพ และ วันขึ้นปีใหม่ 2558 หรือ 2015 ก็ขอส่งความสุข ความยินดี แห่งวันพระคริสตสมภพ วันที่พระกุมารเจ้าพระผู้ไทย ทรงบังเกิดมา พระองค์ทรงนำความชื่นชมยินดี มาสู่เรามนุษย์ พระองค์มาทำให้เรามนุษย์เป็นอิสระ พ้นจากบาปจากอำนาจความชั่วต่างๆ ให้เราได้เฉลิมฉลอง วันพระคริสตสมภพ ด้วยความชื่นชมยินดี และรักษาความชื่นชมยินดีนี้ไว้ในชีวิตของเราตลอดไป ในโอกาสขึ้นปีใหม่ ก็ขอส่งความสุข แก่พี่น้องทุกท่าน ขอให้ทุกท่านได้มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ดำเนินชีวิต อย่าง มีสติ อย่างมั่นคง ในความเชื่อ ในคุณธรรม ขอให้ประสบความปลอดภัย และเจริญงอกงาม ในทุกๆก้าวย่างของชีวิตของทุกท่าน สุขสันต์ วันพระคริสตสมภพ และสวัสดีปีใหม่ Merry Christmas and Happy New Year.